ၼႆၼႃႇ။ မၼ်းၵေႃႈ ဢိူဝ်ႈ ႁႂ်ႈသူမႃးၵႄႈၵႄႈ ႁႂ်ႈသူမႃးၵႄႈၵႄႈ တေႃႇၵႆႇႁိုဝ်မႅၼ်ႈသူပ်းသူၼႆႉ။ မႃးလႄႈ မႃးၼမ်ၼမ်လႄႈ ပေႃးပိူၼ်ႈမႃးယႃႉမိုဝ်းၶွၼ်ႇဢၼ်ဢိုတ်းႁူးၵူၼ်းၼႆႉ တွင်ႈၵႅၼ်ႇႁႃႉ တွင်ႈၵႅၼ်ႇႁႃႉ တၵ်းသဵင် ႁႃၶဵမ်ႁႃႉ မၢၵ်ႇတုမ်ႇတူဝ်ႁႃႉ မၢၵ်ႇတွမ်ႇတူဝ်ႁႃႉ တၵ်းသဵင် ၵႂႃႇ ဢေး ဝၼ်းၵႃႈဝၼ်းၶိုၼ်း ဢၼ်ပဵင်းဢၢႆႈတွင်ႈၵႅၼ်ႇၼႆႉ ပီၼႆႉ ဢၢႆႈၼႆႉ ဢၢႆႈၼႆႉ ၶိင်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈမႃးထူၺ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈဝႃႈႁိုဝ် တၢင်းၼႃႈတႄႉ ဢမ်ႇပေႃးမီး ပိူၼ်ႈမႃးယူႇတၢင်းလင် ထႅဝ် ပဵၼ်ထႅဝ်ၵူၼ်းၼႆႉ ႁႃး ပဵၼ်ႁၢင်ႈ ၽႂ်ၵေႃႈ ႁႃး ႁၢင်ႈ ႁႃး တွင်ႈၵႅၼ်ႇၼႃႇ ဢိူဝ်ႈ ပဵၼ်ႁၢင်ႈဢႃႈ ယၢမ်းမိူဝ်ႈပိူၼ်ႈတိုၵ်ႉဝႃႈ ႁႂ်ႈႁႂ်ႈဝႆႉ ၶွင်ၵူၼ်းလႆႈဢႃႈပၢၵ်ႇၶဵဝ်ၵေႃႈလူး မၼ်းၵေႃႈလူပ်ႉၽုၺ်ႇမိုဝ်းပၼ်လင်ၼႆႉၵေႃႈမႆႈ လူၼ်ႉၼဵင်ႈၵေႃႈမႆႈ ၵူၼ်းမၼ်းသွင်ၽိုၼ်လႆႈပွင်ႇၽၢတ်ႇၵႂႃႇၼႃႇ။ ၵူၼ်းသွင်ၽိုၼ် ယေႃးၵႃႇမီးၶိုပ်ႈမႃးၵႃႈတၵ်းၵူၼ်း ၸၢၼ်ႈပိူၼ်ႈယူႇပႃႈလင်မၼ်းလႆႈတဵမ်ပိၵ်ႉၼႂ်းသူပ်းလႄႈဝႃႈ ၶီႈလၢႆလၢႆ ႁၢတ်ႇဢၼ်မိူဝ်ႈၼႆႉ ဢူၺ်း ပိူၼ်ႈၼူမ်ႉထူၼ်ႈဢဝ် ဢိူဝ်ႈ ပိူၼ်ႈၼူမ်ႉမႃးၽႄႈမူတ်းလႄႈၼႆႉ လွမ်တူၺ်းမၼ်းမဵၼ်းတဵင်ႈထႅင်ႈလႄႈ မၼ်းမဵၼ်းတဵင်ႈထႅင်ႈ ဢဝ်မၼ်းပိူၼ်ႈသဵင်ၵွၵ်းၸၢၵ်ႈ ဢဝ်ႁႅတ်ႉ ႁႅတ်ႉ ႁႅတ်ႉ ဢွၵ်ႇတီႈႁွင်ႈ လူဝႃႈယၢင်ႇၵမ်းၼႆႉ ပုမ်ၵေႃႈၽႅပ်ႉလုၵ်ႉၽႅပ်ႉလုၵ်ႉ ၸုၵ်းသိုဝ်ႈမႃးဝႆႉ ၸုၵ်းသိုဝ်ႈမႃး ပႅပ်ႉပႅပ်ႉပႅပ်ႉ လွမ်လွမ်လႆႈၸွမ်းမၢၵ်ႇၵႃႈမၢၵ်ႇၶၢဝ် ဝႆႉထိုင်ၼေႃႈလႃႈ ႁူင်ႇၵူၼ်းမႃးယၢတ်ႇ ဢူဝ်ႈ ယူႇလႄႈၵမ်းၼႆႉ ၼႃႈၵူၼ်းၼႆႉ ၵူဝ်ပွင်ႇမီးၶိုပ်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းသွင်ၽိုၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈႁၢၵ်ႈထူဝ်းၼႆႉ ဝႃႈလီပေႃးၶဵဝ်လူးၼႃႇ ဢိူဝ်ႈ ထူင်တဵမ်မူတ်းယဝ်ႉ သူပ်းၶဝ်မႆႈ ဢလူဝ်း သမ်ႉတူဝ်တူဝ် တူဝ်တူဝ် တူဝ်တႄႉတူဝ်ဝႃႈ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၼႆႉ ႁၢၵ်ႈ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  ၶီႈဝၼ်းၼၼ်ႉဝႆႉလီၼႃႇ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းဝႃႈ ဢတူဝ်ယႂ်ႇမိူဝ်ႈၼႆႉဢေႈ ဢတူဝ်ယႂ်ႇမိူဝ်ႈၼႆႉဢေႈ တူဝ်ယႂ်ႇယင်းၶမ်ၽင်မႃး။ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းဢိူၺ်း ယင်းဢႃႈ ဝူဝ်းၵႂၢႆးတၢႆၵေႃႈလႆႈ ၶမ်ၽင်မႃး မၼ်းတူဝ်ဝႆႉၼႆ ဢလူဝ်း ၸႂ်ၶဝ်ၽင်ႁႂ်ႈၼႃႈ မၼ်းၶႂ်ႈႁၵ်ႉ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းဢႃႈ ဢူဝ်းဢူဝ်း တူဝ်ႁႅင်မၼ်းၽင်ဢိူၺ်း ၶဵဝ်မႃးလူင် ဢေႃႈ မႂ်းၵေႃႈၸႂ်ၶဝ်ၽင်ႁႂ်ႈလူး တူဝ်ႁႅင်ဝႆႉၼႆ မႃးတၢႆဢႃႈ ဝူဝ်းတၢႆ ယၢင်ႇတၢႆ ၸၢင်ႉတၢႆၵၼ်လႄႈၼႆႉ ပေႉတူဝ်လူင်တူဝ်လၢင်ဢႃႈ ၶိင်းဢမႃႇထမ်ႇၶျူဝ်းလူင်းၵႂႃႇၵႂႃႇဝႆႉၼေႃႈ တူဝ်ဢဝ်ၽင်ၸဝ်ႈဢိူၺ်း တူဝ်ယွင်ႈဢဝ်ၽင်ၸဝ်ႈဢိူၺ်း မၼ်းတူဝ်ၼႆႉၼေႃႈယဝ်ႉ။
ตัวก็พังขนาดเจ้าเออเลยว่ะ เผื่อกันมาน้องตูโตตูโต ตัวเผอเปตู ตัวยา ตัวไอเฮินตั้งหองเวียงเออ กะห้องมาเลย หลอมตัวว่าเพื่อนลากมือมาน้องหงกุนยันโอยูเตียวเนี่ย แมวโมเนี่ยตอมจอมกวนเนี่ยมันมีสี่ปีแล้วนะ เราเนี่ยเมื่อเมื่อไอ้หัวไอ้มาดอกเสียงหลับหลับ หลับหลับหลับมือเยี่ยมหมดเลยไหม มาว่าเพียวกับชื่อว่าหัวคุณเอาคำหักทวนอย่าเปียวเข้ามา ยังตัวเนี่ยก้นตัวตู่เขาเจ้า จ้านเปิ้นยาชีมันจะนั่นเตี้ยเปิ้นมาลาคุณเอาคำมูดเนาะอ้าวคำกินน้ำขายเนี่ย เขาคำกินน้ำขายย้อนข้างเหียมตายไปใครอ่ะ หรือเอาตายไปใครอ่ะ มันตัวผูอ่าเสือชั่วเขาขันให้ <coughs> ก็ไม่ลอง เปิ้นนอมใจก็ไม่คุณเอาคำมาเจ็ดชีก็ไม่ใจเนาะฮิวมาตัวเดือเปิ้น ข้ามตัวเดือเขาร้องเขาตัวก้อยเขาเขาร้อง เออมาเอาตัวก็เลยก็ข้ามว่าเขาร้อง ข้าถามมันหอมมันสำหอมข้าเยอะข้าใครหอมเออ มันตู่ก้อยมันขาหลง เมื่อเดียวสั่งกันตัวเพิ่นผมมาเมียนกันตัวเพิ่นในแหมเมื่อตายเออเขาข้ามเมียนกันตัวข้ามีก็หูก้อยใครอ่ะ เออเอาหูมากันตัวเพิ่นดูกันตัวเพิ่นตายก้อยมาตามตายแค่อยากจะมูลงแหมแบบ เพียวขี้มาดูไหมมีก้นถอกคำขายโยจะมีก็ตะวันคำมีอยู่ขายโยสอบหาไว้เขาเนี่ยมันเป็นก้นเผา เป็นพี่เป็นน้องเผา กับความหูที่ไม่อ๋อนี่เป็นเปียสักทีสว่ามาเทินเหมือข้าเออนายกับห้องน้องมาเลย ว่ามันชุกเข็มได้เลย เป็นห้องน้องมาอ๋อง มือที่หัวเขาเจ้าเนี่ยปอดมือน้องใจเดียนก่อนที่ข้านอต่างหัวนอเออเปียมาเออได้เปียเจ้าหืออ๋อใจดีข้านอ เฮียอะไรมันตัวตู่อ๋อก็ปืนมากูถูกนอสองเมียอ่าสองปีเลี้ยงปีนี่ข้านอต่อยทอขาดต่อยทุกขี ดูได้กันตัวเบิ้ลได้ กันตัวในหมอกเก่าค่ะวัวปากมาปากควายหาปากยึงเงินหาปากข้ามาปากแข็งหาปากยึงพอทอกเขก็ทอกเขได้พอทุกเขก็ทุกเขพอทอกคำก็ทอกคำได้พอทอกคำเฮ้ยอยากเป็นเมื่อไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อเปียงค่ะใครทอกคำก็ใครทุกเขียวคำเปียงค่ะ แค่ไหนก็เมื่อคูณคูคำมาก็ไม่มาปะ วัวปะควายหาปะ คือมาทอกคำเปียก็ไม่ รอดมันเปียดคูมันอีกงามคูเสียงคูคูคำอันหนึ่งออกมาเลยก็ไม่ ก็กับเมื่อพี่โอมาอยู่ด้วยเขาเอง มันเป็นมันเป็นปุ่มเยอะกันเลยที่มันดีมันดีพี่ใหญ่เออพี่ใหญ่คึกเมื่อมานี่เป็นไงนะ มือลือเป็ดคำว่างว่าหือหนอ เออมือลือเป็ดคำว่านั่น คำนั้นจะมืออยู่ด้วยเผาขึ้นมืออยู่ด้วยน้องขึ้นด้วยเฮ้อ คำว่าว่ามันมีมันย้อนกินมาว่ะก็มีใหญ่เธอกินเกาอ่ะว่าอะไรนะคนเราก้าเขาในปีกันน้องกันในเผอมาเผอมีก่อนเลยวนหากันอามเลยว่ารู้ไว้กำขัดไว้ขาดยาขัดอามรู้ไว้กำขัดปังหลีจังดอกกันเออหนอตราต่อพยาเป็นเจ้าหอไว้ใน จองว่ากำในตองแลตองดาวที่คุณ <coughs> คุณเตียมจอในนางฟองนำนาเออเพื่อก็ปองอาตานำตังตาดองปองชาเนจินนากูสัวเมื่อในวันในเพอก็เป็นพระกูธรรมสวนาตาลาปักเปื้อเปียวมาเอากำในนิธิธรรมปริปุงนำเล็กเจ้าเทศนาสอนหอ วังอาปาปีเนี่ยปันยิงใจต่างหลายหมู่จ้องขอถอมเสียงหูตา พอลองเสรีเสวานเดียลอง <coughs> เจ้าอาอาลองยัดหน้าเจอข้อชื่อนา อย่าเฮ็ดชื่อก็เจ้าอมเจอลำเต้นว่าสีขาปานเชิญ ไอ้เปียเจ้ามาเป็นจีวตัดน้องเจ้ามาเป็นเจ้าเมียเจ้าสีทาใดถาพลาย เนี่ยปันปานอ่อนหนังชื่นว่าเมากาดผู้เกปานเชิญ <coughs> ในมาเปลี่ยนเจ้าเอาเมืองและเจ้านันต่อมาเป็นสัพพิวงแก่นเจ้าปุกถามุนเงา สอมาหนังเมียออกผ้ากุงกาเลปอกผ้าลายถาปันเชิญมาเป็นสุขทอธนามามังกีสิริมายาหน้าบัวควันขึ้นแล่ถอมามาเราตา อันนังเนจอมมผาลองตาลาและเทศนากำในตาดีอากำในตาปุกตะคาและตันไว้วางอย่าเป็นต้อยหนุ่มมาเท่าเจ้าอากาลิยาตังคุณจักคุณประตังสันอ่อนอาการยินเสตรังเอาเสียงอ่องเป็นคานชุดเสียง ว่ากายิงอาใจเกียงตุงเออลอยสูงต้นยาวเฮาตาลอยเปียเขเพเดเชนเปื่อเมามีมาของกินวะ ข้ามาในเขาเป็นมือดีวันนากามือสาวันหงตะลงอ่องสิงเต้นางว่าพญายานาชูมาเลเตอร์กีดของสักผิดก้าวลองแสนเพ เขาเป็นมือดีวันทนคุณมนางเปียวเมืองเก่าจ้าจ้าลาผาหน้าเนจาแดนผิดเมืองไทย เนาะสองว่าคำในเปิดก่อนกันยินชิงอาตลาพอมาป่องกำไตกูคอกูคอในยาวสองว่าอย่าไปยุ่งกันสักกำตาลองหมองเมียวดีนายลองหมองเจ้าเมียวดีนายกูได้ขี่วันนาเลื่อนนอเจอคือใครแด่เปียมมาวะกวยอากาพอลองดีก็要หลู่ยุ่งกันป้อมจะลองดีนะอย่าไปยุ่งกันเนียวกู้สู่ดีอากู้สู่ได้เตียกกันนำไรนาเตียกกันนำไรนาลองต่อเจ้าสัมภาปลายซ้ำเป็นเจ้าสักเทปีไอเขาซ้ำอย่าได้ยาเพ ชาเจอมีดังกู้สู่ได้จอมทอกแปรเมียร้องเจ้าจอมหยอกแต่ปีไอเป็นแหมตายเต้นว่าสีขาแล้วก็ลายเท้าเขาสร้างแข้งเยาอันแล้วก็มีตั้งมุนนาเรียลองยามาก็ตรีใจวานเนอปานอยู่วันเดียเดจอมชะเราไอ้ก็เออ สวว่าคนผัวคนเมีย คนนาผัวอย่าเฮ็ดหนักผัวนาหูเดนะคนเมียอย่าไปจังกันพิษกันหลากูวันไงเสียงกว้างเสียงแก่นวะไว้อากาศคนพิษกันนะอย่าพิษหมอป้อกากนะอย่าถักหมอป้อเฮือนนะทะเลสติวิริยะพ้นเจียงตีเหลือเนียนเพอก็ดีมาดีต้องปักเปยินตราตีเนอเออจวง มาก็มาหนุ่มมังเท้าป้อป้อกันอภิษกันก็เจ็บเปี้ยพี่ไห้เขาคือก็ผาจะไผ่ยาวก็มาพอพันหมดตานก็พอพันหวานข้ามพันจอมังก็พันผักพันผาเจอเนี่ยเป็นไอ้จูสังลาลาอ่ำป้อความมันจ้างกวยเห็นไว้เออสองอันนี้จั่วมอมผาลองตลา